โอ้เก่งว่ะไม่ทำได้กลมๆอ่ะ
เฮ้ย ยู
อยู่มามองเอย่าดินี่ โอ้โห
เฮียเก่งอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ เอาเขาเก่ง หนูจับยังไงลูกโอ้โห เก่งจังเลยอ่ะ หนูดูหนูดูมาเหรอลูกหรือหนูทำเป็นเอง เหรอหนูทำไมเก่งอย่างนี้หนูกี่ขวบเองเนี่ย
กี่ขวบคะ
ห้าขวบเก่งเก่ง คุณยายยังทำไม่เป็นเลยลูก
แล้วปิดเครื่องใช่ไหม อ๋อใช่มันทะลุ
นะครับมันทะลุ
เพราะว่าหนูไปทำให้มันบางเกินไปเหรอ
ไม่คือว่าดินดินเรามันล้ม พอดินล้มแล้วถ้าเราไม่ได้มาขยำ
อ๋อ อ่า
จากว่าเรา เนี่ยถ้ามัน
เราต้องเขียนอย่างนี้ด้วยเหรอ เขียน เดี๋ยวอะไรมึงจะสวยแค่เซ็น
ไหลายบ้านเชียงนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง
ยี่สิบสามยี่สิบสองไหม
ต้องเอาแบบเดียวกัน เก็บ ใส่แว่นด้วยดีกว่า
เอาใครเป็นคนถ่ายรูปให้เราตอนเราร้อย
เดี๋ยวน้องถ่ายให้ แป๊บหนึ่ง ใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น
ร้อยลูกปัดค่ะ โอ้ยเราไม่ชอบความสวยงาม เอาเอาความสวยงามค่ะ
อ่าเอาให้มันตรงขึ้นมา โอเค
ยากอ่ะ ทำไมมันหมุนเร็วอย่างนี้เนี่ย
บอกว่าประคองข้างๆให้มันตรงขึ้นมา
แม่
นี่ถ้าทำแบนแต่ในอ่างข้างในข้างในแหละ
แม่เดี๋ยวแม่ทำเองแม่จะรู้ ว่ามันยากขนาดไหน
พอเครื่องมือมาทำปากทำไง ทำปากยังไงก็ได้
เอาทำมันขึ้นมาสิคะ
หรือว่าจะ
อ่า อ่าทำขึ้นมา อ๋อ
แม่ไม่รู้หรอกว่ามันยากขนาดไหนเนี่ย
อันนี้ทำยังไงต่อคะ
หนูมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
เอาดินใหม่
ไอ้ย่าทำจานเหรอลูก